สวัสดีครับทุกคนก็มาเจอกันอีกกับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ผมจะมาแนะนำวิธีการแต่งรถเจ้าตัว aj c like เป็นรถไฟฟ้ารุ่นยอดนิยมนะครับ รุ่นยอดนิยม ที่ใช้งานในตอนนี้อยู่นะครับ เป็น อี พี ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะอีแล้วและ อี พี ก่อนหน้านี้สาม สาม สี่ อี พี นะในการอ่า อี พี ในการแนวทางในการแต่งรถนั้นเจ้าตัว aj c like นะครับผม อี พี แรกๆก็คือผมจะแนะนำในการเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนล้อและการโหลดหน้าโหลดหน้าครับโหลดหน้าให้ตัวรถเนี่ยมันดูสวยขึ้น แต่ อี พี นี้ผมจะไม่นำวิธีการ ทำให้มันดูโดดเด่นโดยการเปลี่ยน เจ้าชุด ปั๊มเบรกตัวจานเบรกและสายเบรกนะครับให้ว่าทำยังไงให้มันสวยขึ้นว่าเราต้องทำยังไงต้องซื้อปั๊มแบบไหนสิ่งสำคัญเราต้องทำไงบ้างสิ่งแรกที่เราต้องมีเลยในในการที่จะทำ ชุด จะ ชุดเบรกของเราเนี่ยให้มันดูโดดเด่นขึ้นคือเราก็ต้องรู้ว่าเราจะใช้ปั๊มแบบไหนที่จะใช้มาเลือกแต่งเลือกแต่งในการใช้งานเนาะปั๊มก็มีหลายตัวหลายขนาด ให้เราเลือกใช้นะครับในตัวปั๊มรีดเบรกตัวนี้เนาะมันจะมีปั๊มแบบ ปากข้างโลโก้ใหญ่และหรือแบบแปดหนึ่งหนึ่งแบบนี้ งานอาจจะเป็นงาน สิบ เอ ยี่สิบ เอ หรืองานแท้ก็ตามแล้วแต่งบประมาณในการแต่งแต่ อี พี ที่ผมลงนี้ก็จะเป็นแนวทางสำหรับคนที่ต้องการแต่งเนาะทำไว้เป็นแนวทางในการแต่งแต่สิ่งที่ผมจะใช้คือผมจะใช้ปั๊มแบบตัวนี้นะครับ ปากข้างโลโก้ใหญ่ตรงนี้นะที่ต้องมีผมก็จะใช้ตรงนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าปั๊มเนี่ยตัวตัวเดิมเนี่ยมันรู้สึกมันจะเล็กไปนะเล็กไปผมก็จะทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นปั๊มมันใหญ่ขึ้นอ่าในการเบรกอาจจะทำให้มันดีขึ้นในการใช้งานนะครับผมผมใช้เลือกปั๊มตัวนี้นะครับผม อ่าเรามีปั๊มแล้วที่เราต้องมีที่เปลี่ยนมากขึ้นให้มันดูโดดเด่นดูโดดเด่นมากขึ้นคือเรื่องของจานเนาะ จานจานผมก็จะเปลี่ยนด้วยเพราะจานเดิมเนี่ยมันก็อยู่ใช้อยู่ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบมิลนะครับผมแต่ผมก็ยังใช้ขนาดเดิมอยู่แต่ว่าผมจะเพิ่มเรื่องของสีสันเข้ามาโดยเลือกของตัวสีที่มา มาตัดเนาะให้มันดูสว่างขึ้นโดยเลือกสีเนาะสีแดงเนาะให้มันตัดกับล้อ ให้มันกลืนกับล้อไปตัวนี้ตัว ในด้านในของมันนี้สีที่มีเลือกตั้งแต่สีเหลืองสีน้ำเงิน สีทองนะครับผม ตรงนี้ ต้องมีไอ้ตรงนี้ก็สามารถสั่งผมได้เนาะหลังไมค์เข้ามาได้เนาะจานขนาดจานของมันเป็นแบบหมุดนะครับเป็นแบบหมุดเนาะ และ ที่ต้องมีต่อไปคือตัวนี้ครับ ตัวสายเบรกเพราะสายเบรกเดิมเนี่ย อ่าสายเบรกเดิมเนี่ยเป็นสายเบรกมาจากโรงงานนะครับสายเบรกเดิมมันอาจจะกลืนกับตัวรถไปหน่อย กลืนกับตัวบังโคลนเป็นสีดำไปหน่อยมันไม่มีสีอาจจะดูไม่โดดเด่นเนาะงั้นผมก็จะเปลี่ยนเป็นสายถักเป็นสายแต่งเนาะที่มีขายในท้องตลาดก็หาหา ซื้อกันได้เนาะความยาวจะใช้อยู่ที่สามสิบสองนิ้วครับสามสิบสองนิ้วเพราะผมลองวัดแล้วเนาะจาก ขนาดเดิมอยู่อาจจะ อาจจะใช้สั้นกว่านี้อาจจะทำให้การเลี้ยวช่วงเลี้ยวเนี่ยมันจะตึงอาจจะทำให้สายเนี่ยเราขาดได้ดังนั้นก็ต้องเลือกให้เหมาะสมเลยเอาไว้ยาวยาวไว้กว่า หน่อยก็ได้นะในการเลือกใช้สายเบรกนะตรงนี้และสิ่งสำคัญที่เราต้องมีนะครับนี่ครับ ขายึดเบรกที่เราต้องสร้างขึ้นมาใหม่เพราะว่าเราจะไป ใช้กับขายึดเบรกเดิมไม่ได้แล้วเพราะว่าช่วง ของตัวปั๊มและช่วงที่ยึดจานระหว่างจานเนี่ยมันไม่ได้กันดังนั้นเราก็ต้องเป็นสร้างไอตัวขาเบรกตัวนี้ขึ้นมาเนาะไปให้โรงกลึงสร้างมาตรงนี้เพื่อให้เข้าเหมาะสมกับตัวปั๊มที่เราจะใส่เข้าไปนั่นเองตัวนี้ อ่าผมก็ได้ทำแบบไว้ละใครต้องการอยากจะใช้งานก็ลองสั่งมาหลังไมค์ได้นะครับตัว อ่าขายึดเบรกตัวของปั๊มตัวนี้ที่จะใช้กับตัวอ่า aj c Lite ตัวนี้นะครับผมกับปั๊มตัวโลโก้ใหญ่ตัวนี้นะครับ อ่าก็ลองสามารถติดต่อเข้ามาทางเพจหรือ inbox เข้ามาทางช่องทาง YouTube หรือ TikTok ของผมได้นะครับตรงนี้สิ่งสำคัญเลยอันนี้เป็นงานสร้างเนาะจากโรงกลึงเลยครับเราทำมาให้มันเหมาะสมเข้ากับตัวนี้เอาไปสามารถเอาไปใส่กับ ปั๊มเดิมอ่ากับโช้คเดิมได้เลยโช้คเดิมเพราะว่าผมทำให้มันอ่าอยู่ให้มันเหมาะสมกันที่จะใช้งานกับรถอ่ารถตัวเจ้าตัว aj c Lite นะครับตัวนี้ให้มัน มีประสิทธิภาพในการเบรกที่ดีขึ้นนะครับตรงนี้สิ่งสำคัญเลยอันนี้คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่มาแนะนำในการทำแต่งเจ้าตัว aj c Lite เนี่ยให้มันสวยขึ้นโดยการเปลี่ยนปั๊มเบรกนั่นเอง สายเบรก ตัวจานเบรกนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับรถรุ่นนี้อยู่ก็ลองติดตามคลิปผมผมเรื่อยๆนะผมก็จะอัปเกรดการแนวทางในการแต่งเจ้ารถไฟฟ้าเนี่ยให้มันมากขึ้นมากขึ้นนะครับสำหรับใครต้องการใช้อยู่ก็ลอง เข้ามาฝากติดตามและกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ